ช่วงนี้อากาศก็หนาวกลับมาอีกหนึ่งวันนะ ด้วยแรงกดอากาศจากประเทศจีนนะครับ ทำให้อากาศเริ่มเย็นขึ้นมา เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ อากาศมีร้อนๆ ขึ้นมานะครับ ทำให้เราพบเจอการทำลายของแมลง นี่ถ้าเราไม่จัดการมันนะครับ นี่อย่างตัวนี้ นี่เราจัดการไปละ นี่ก็ยังหลงเหลืออยู่ นี่เห็นไหม มีหนอนนะครับ ก็ต้องรีบทำลาย เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะลุกลามเข้าไปกินที่ยอดที่ต้น ต้องเช็คดูเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าที่นี่เราไม่ได้ใช้สารเคมี ตอนเช้าตอนเย็น ตอนหัวค่ำนะครับ เราก็จะทำการเดินสำรวจดูที่แปลงนะ ว่ามีไข่ของแมลงหรือเปล่า มีการทำลายของแมลงหรือเปล่า โดยเฉพาะถ้าเราสังเกตดูที่ใบนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเดินหาดู เมื่อเช้าก็ดูไปรอบนึงละนะ เราจะลองเดินหาดูซิว่าถ้ามันมีร่องรอยแบบนี้ก็แสดงว่าอาจจะมีแมลงรบกวนนะ อันนี้สังเกตดู อันนี้ใบไม่เป็นไรนะ ก็จะมีหลายๆ ต้นนะครับที่ถูกทำลายโดยแมลงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนทำลายเลย ก็มีโดนทำลายบ้างนะ แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่าดีกว่าทุกปี กะหล่ำของเราก็กำลังห่อแล้วนะครับ เริ่มห่อแล้ว บางหัวก็ นี่อย่างหัวนี้ สวยมากเลย เดี๋ยวผมบังแสง นี่สวยมากเลยนะครับ เฉพาะหัวนี้ก็ได้กิโลหนึ่งละ ไม่ต่ำกว่า 1 กิโล แต่ว่าถ้าห่อสมบูรณ์เสร็จนะครับ ทรงพุ่มขนาดนี้ ใบขนาดนี้ 3 กิโลขึ้นแน่นอนนะครับ ต่อหัวนะ กะหล่ำของเราที่นี่นะครับ ปีที่แล้วมี 4 กิโลกว่าก็มีนะ แน่นมาก หนักมาก กรอบมาก อร่อยมากนะ มีร่องรอย นี่ครับ ศัตรูตัวร้ายของเรานะ หนูนะครับ เขาก็จะมากินข้าวโพดที่เราหยอดใหม่ ถ้าจะให้ดีข้าวโพดนะครับ เราต้องกล้าใส่ถาดให้เป็นต้นก่อนแล้วค่อยมาหยอด ถ้าหนูเยอะๆ อันนี้เราหยอดลงดินเลยนะครับ ก็จะเป็นปัญหานิดนึงนะ พามาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ ดูความงามความสะพรั่งของแต่ละกอ แต่ละต้น รวมไปถึงต้นผักขมด้วยนะครับ นี่คือผักขมพื้นบ้าน สีเขียวนะ เขาจะมีสีเขียว สีแดง มีหลากหลายสายพันธุ์ อันนี้ก็เป็นพันธุ์หนึ่ง <coughs> อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง เดี๋ยวหลายท่านก็จะสงสัยนะครับ นี่ อันนี้เป็นการปลูกข้าวโพดนะ เห็ดกำลังขึ้นแล้วนะครับ เป็นหน่อเล็กๆขึ้นมาละ จะเห็นได้ว่าเรามีร่องรอยการหยอดน้ำนิดๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดหน้าดินมันโล่งอย่างนี้นะครับ ทำให้บริเวณตรงนี้มันแห้ง ถ้ามันแห้งนานเกินไปนะครับ การเกิดของข้าวโพดก็จะไม่สม่ำเสมอ อาจจะช้านะครับ แล้วหนูก็จะเล่นงานก่อนนะ วิธีการแก้ของเราก็คือเอาน้ำมารดนิดนึง เฉพาะในหลุมข้าวโพดนะครับ เพื่อที่จะให้ข้าวโพดได้เร่งการฟักตัว เร่งการเจริญเติบโต เร่งการผุดขึ้นมาจากดินนะครับ ไม่งั้นหนูก็จะกินหมดก่อนนะ เนี่ย เราก็จะเห็นร่องรอยนี่กำลังเริ่มขึ้นแล้ว บางหลุมก็โดนหนูกินไปหลายต้นแล้วนะครับ นี่เมื่อวานเราก็ตัดคะน้าเห็ดหอมไป <coughs> นะ การรดน้ำแบบนี้ก็ช่วยให้การเติบโตในช่วงแรกเท่านั้นนะครับ พอมันโตแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องรดนะครับ เพราะความชุ่มชื้นมันเพียงพอ ก็สังเกตได้ว่าเวลาผักเรามันโตนะครับ หลุมที่มันเกิดขึ้นมา มันจะเอาใบมาคลุมหมดเลย อย่างข้าวโพดที่มันขึ้นแล้วนะครับ ฟางก็จะอัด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 เข้าไป ทำให้เราไม่ต้องห่วงว่าหน้าดินเราจะเปิดนะครับ พอหน้าดินไม่เปิดดินก็ไม่แห้งนะ ถ้าเมื่อดินไม่แห้ง พืชผักของเราก็เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์เต็มที่เลยนะ ดูต้นนี้ เมื่อเช้าเราก็เก็บไปแล้วต้นนี้ นี่ร่องรอยของหนอนนะครับ ที่เข้ามาทำลาย ถ้าเราไม่จัดการนะ เห็นไหมนี่ 2 วันเราไม่ได้มาดูนะครับ โดนทำลายไปสามใบนะ มีหนอนไหม มีนะครับ มีแมลงไหม มี แต่เราก็ต้องช่วยเขาด้วยนะ แต่ปีนี้สังเกตนะครับ กะหล่ำใบเขาหนามาก ใบหนายังกับหูช้างเลยนะครับ ใบหนาใบใหญ่ยังกับหูช้างเลย แมลงไม่ค่อยกวนนะครับ หนอนไม่ค่อยกวนเจ้ากะหล่ำนะครับ แต่ว่าเจ้าบรอกโคลี เจ้าคะน้าเห็ดหอมก็จะโดนเยอะหน่อย <coughs> นี่ ถ้าเราสังเกตดูจากใบเนี่ย มันจะมีด่างๆแบบนี้ แสดงว่าโดนทำลายนะ เราต้องรีบมาดูใต้ใบ อันนี้ก็จัดการไปเลยแล้วเมื่อเช้านะ ก็จะทำให้เรากำจัดหนอนได้โดยที่ไม่ให้มันแพร่ระบาดมาก ถ้าไม่งั้นมันก็จะระบาดทั้งต้นเลยนะ โชคดีช่วงนี้ว่าอากาศยังคงหนาวอยู่ <coughs> ลมก็แรง <coughs> แมลงก็ลดน้อยลงไปนะ เป็นบรรยากาศของแปลงผักนะครับ ที่เราปลูกโดยไม่ได้รดน้ำ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ฉีดยา อันนี้เป็นกาดแก้วนะ กำลังห่อสลัดนะครับ สลัดแก้ว นี่กำลังห่อ ก็จะกอใหญ่มากนะ ถ้าปลูกแบบนี้นะครับ เราใช้ฟางหนา พอฟางมันหนา การ การดันขึ้นจากพื้นเพื่อหนีฟางก็จะลำบากนะครับ ถ้าเราปลูกแบบตีแปลงดิน ตีแปลงดินแล้วก็ปลูกแบบธรรมดาแบบแปลงทั่วไป พวกสลัดก็ประมาณ 10 กว่าวัน 20 วัน ไม่เกินเดือนก็พอทานได้แล้วนะ แต่ถ้าเราปลูกแบบนี้ก็จะช้านิดหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำ เพราะตระกูลสลัดนี่เขาต้องการน้ำมากนะ นี่ร่องรอยการโดนทำลาย เห็นไหมครับ เละเลย เละเป็นโจ๊กเลยนะ ถ้าเราไม่ได้มาดูมันก็จะโดนทำลายทั้งต้นทั้งใบเลย นี่เต็มเลย นี่ใต้ใบนะครับ ก็มือบีบบีบบีบ นี่คือการกำจัดแมลงของเรานะครับ เช้าเย็นเราก็ต้องมาตรวจ กลางวันเดินไปเดินมาก็ตาสาดส่องไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอไข่ก็รีบทำลาย ไข่มันก็จะเป็นกระจุกสีครีมๆอยู่ตามใบ ใต้ใบนะ ดูต้นนี้ครับ ดูความสะพรั่งของต้นนี้ การที่เป็นสีเขียวแบบนี้ก็แสดงว่าไนโตรเจนยังสมบูรณ์มากนะครับ ยังอวบกรอบหวานบักคักเลยล่ะตัวนี้ เพราะว่ายังเขียวนวลสวยนะครับ นี่คือไนโตรเจนยังเพียบพร้อม ยังหนุ่มยังอ่อนอยู่นะ น่าทานมากสำหรับคะน้าเห็ดหอมนี่ ตอนนี้ก็บรอกโคลีนะครับ เริ่มมาแล้ว นี่บรอกโคลีของเรา หัวไม่ใหญ่นะครับ หัวไม่ใหญ่เพราะว่าธาตุอาหารที่เราปรุงมาเน้นไนโตรเจนนะครับ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมไม่เยอะเท่าไหร่ ปีหน้าถ้าจะปลูกบรอกโคลีนะ เราต้องเพิ่มตัวมูลไก่นะครับ ให้เยอะๆขึ้นนะ เพราะว่าในมูลไก่มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียมค่อนข้างจะสูงนะ อันนี้เราเน้นตัวไนโตรเจนจากกากหญ้า ไนโตรเจนจากขี้ไก่ จากหัวอาหารไก่นะครับ ส่วนมากจะเป็นไนโตรเจน เดินไปก็ดูไป สำรวจไปว่ามีแมลงมารบกวนไหมนะ ทุกวันนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ในแปลงของเรา ด้านนี้เป็นบรอกโคลีใช่ไหม ตรงกลางเป็นสลัด ด้านข้างเป็นกะหล่ำ ตรงนั้นเป็นข้าวโพด ตรงนั้นเป็นบรอกโคลี สลัดพริกนะครับ ก็สลับกันแบบนี้ แล้วหลังจากนี้ตรงกลางที่ว่างอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเอาแตงไทยมาหยอด ปลูกแตงไทยต่อนะครับ เพราะว่าแตงไทยเขาจะชอบร้อนๆหน่อยนะ เราก็จะปลูกช่วงท้ายๆ <coughs> หลังจากที่เราปลูกอย่างอื่นเสร็จ นี่บรอกโคลีกำลังออกดอกแล้ว วันจันทร์ก็น่าจะตัดได้แล้วนะครับสำหรับบรอกโคลี ใครที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาดูดอก อันนี้เป็นดอกของคะน้าเห็ดหอมนะ เราลองดูว่าจะเก็บเมล็ดได้ไหมนะ ลองดูนะครับ เอาบรรยากาศเช้านี้มาฝากทุกท่านกันนะ ทำไมปลูกผักแล้วไม่ต้องฉีดยา นี่นะครับ คือคำตอบ คำตอบก็คือ 1 เราปลูกพืชหลากหลาย 2 เดินตรวจแปลงอยู่ทุกเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันนะครับ โดยเฉพาะช่วงอากาศร้อนๆ ก็จะมีแมลงผีเสื้อเยอะ เราต้องมาตรวจตลอดนะครับ แล้วก็รีบทำลาย อย่าให้มันระบาดเนี่ย ต้นนี้ผมเห็น ไม่แน่ใจว่าผมทำลายไปหรือยัง นี่ยังเลย ก็ต้องรีบบีบนะครับ อย่าให้มันได้เจริญเติบโต นี่ ข้างล่างเต็มเลยนะ ต้องรีบทำลายนะครับ ไม่งั้น วิธีการทำลายอีกอันหนึ่งก็หักเลย นี่ กรอบมากนะครับ นี่หนอนเต็มเลย หักแล้วก็เอาไปโยนลงบ่อให้ปลา ปลาเขาก็จะชอบ อ้าว ลงในบ่อน้ำเรียบร้อย อันนี้เราก็จะปลูกผักสวนครัวนะครับ เตรียมปุ๋ยมาใส่แล้ว แต่ยังไม่เต็มนะ ค่อยๆ ทำไป โอเคนะครับ วันนี้เอาบรรยากาศของการปลูกผักมาให้ทุกท่านได้เห็นกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ